มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ขอลูกเต๋าเลย
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี Double 2เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค Double 2 Double 2
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค Double 2ตาฉันแล้ว
หยุดพักก่อนนะ
10เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว Double 2สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
6
3ตาฉันแล้ว Double 12เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค Double 12เสี่ยงดวง ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
Double
4ใช้การป้องกันนะ ตาฉันแล้ว
ไม่นะ
3เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว 5สร้างแลนด์มาร์ค สุดยอด
Double
12สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค 4ตาฉันแล้ว
Double
2ใช้การป้องกันนะ
ใช้การ์ดป้องกันไม่นะ
ตาฉันแล้ว
Double
2ตาฉันแล้ว 11ตกพื้นที่พิเศษ เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
Double
2ตกพื้นที่พิเศษ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน